สวัสดีครับพวกผมกลุ่มที่ 38 นะครับ จะมาทำการวิจัยสัมภาษณ์ผู้บริโภคนะครับ เรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ สัมภาษณ์ผู้บริโภคเนี่ยช่วงอายุตั้งแต่ 23 ถึง 50 ปีนะครับจำนวน 10 คน อาชีพส่วนใหญ่ของผู้บริโภคเนี่ยจะเป็นอาชีพค้าขายนะครับ คำถามที่เลือกใช้นะครับ จะเป็น แบรนด์แรกที่คุณนึกถึงนะครับ แล้วก็ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ แล้วก็ความแตกต่างของบรรจุภัณฑ์รสชาติ แล้วก็เส้นนะครับ ความถี่ในการบริโภค ความถี่ในการซื้อนะครับ รสที่ชอบ ราคา แล้วก็สถานที่ซื้อ แล้วก็ ความสนใจด้านโปรโมชั่นของสินค้านะครับ สถานที่ก็คือจะเป็นที่หอกอล์ฟบริเวณม.กรุงเทพนะครับ ถ่ายทำณวันที่ 21 กันยายน 2556 นะครับ ต้องขออภัยเรื่องเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่าบริเวณที่ถ่ายทำเนี่ยจะมีรถผ่านไปผ่านมาตลอดเวลาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ผมจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหน่อยพี่ช่วยแนะนำตัวชื่ออายุ
แต่ตะขอ
แล้วก็สถานที่
ชื่อผู้อายุ24
ครับ
ทำงานที่ร้านเน็ตนี่แหละ
อ๋อร้านเน็ตไซเบอร์เน็ตเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยพี่นึกถึงแบรนด์อะไร
ก็มาม่า
มาม่า
บ๊ายบายอ่ะ
แล้วพี่มีภาพลักษณ์เกี่ยวกับมาม่ายังไงบ้าง
ไม่ค่ะ มาลงมากูเอา
เอา
ร้อนไงร้อน
มา
เอาเลยครับไม่เป็นไรพี่ทำปกติเลยพี่เอางานครับ
ปกติเลยมาม่า ไม่มี แล้วพี่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ยังไงบ้างครับว่าสวยไหมสะดุดตาไหมอะไร
หยุดทำไมอะ สรุปแชร์กันก่อนเลย
สวย
ใช่ใช่ใช่
แล้วรสชาติมาม่าเนี่ยพี่ชอบรสชาติอะไร
ไหนคาราเมลตะกดตรงกูพ่อ
ส่วนมากจะต้มยำกุ้งกับหมูสับ
พ่อมึงเขาจะกดคาราเมลแบบนี้เลย
ต้มยำกุ้งแล้วพี่มีความคิดเห็นกับเส้นว่ายังไงครับเส้นมาม่ากับรสชาติอื่น
มันก็
ยี่ห้ออื่น
เหมือนไม่อยากคุยเออจริงๆมันก็
มัน ก็แตกต่างกัน
ดูจากไอ้นี่ก็รู้แล้วไอ้เหี้ยช่างแม่ง
แตกต่างกัน
อยากได้ง่าย
คุยเล่นๆไปไอ้เหี้ย
แล้วความถี่ในการบริโภคต่ออาทิตย์เนี่ย
ก็คุยเล่นๆไปอ่ะ
พี่ ทานประมาณเท่าไหร่
ก็คุยเล่นๆไป
ต่อซองอะครับ
ใช่เหรอ
อ๋อส่วนมากเป็นถ้วยมากกว่า
เป็นถ้วยมากกว่าประมาณกี่ถ้วยครับ
ติดเหรอ
ไม่ถึงห้าถ้วยหรอก
ไม่ถึงห้าถ้วยแล้วเวลาพี่ซื้อเนี่ยความถี่ต่ออาทิตย์เนี่ยพี่ซื้อเยอะไหม
มึงหิวข้าวปะล่ะ
ไม่เยอะ
ฮะ
ราคาที่พี่สะดวกในการซื้อนะประมาณเท่าไหร่
พี่หิวว่ากูยังไม่ได้กินเลยตอนนั้นเชื่อเดียว
แค่เดี๋ยวไป
วันนี้เชื่อแล้ว
ส่วนมากซื้อเป็นถ้วยก็
ก็เดี๋ยวรอเหี้ยไป
10 กว่าบาท
เชื่อ ได้
ครับ
กินไม่ได้
สถานที่ที่ซื้อแล้วสะดวกในการซื้อมากที่สุดที่ซื้อ
หาอะไรไม่ถูก
กูจะ กั้นใจขอได้
เซเว่นเราข้างหอเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยกูสาขอได้กล่อง
แล้วพี่รู้จักโปรโมชั่นของมาม่าได้ยังไง
เนาะ
ก็น่าจะเห็นใจกัน
บ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ไม่คืออย่างน้อยน่า
โปรโมชั่น
ให้ก็บอกกัน
จะตอบแบบว่าเออไหนเอาโทรศัพท์ยื่นให้แล้วก็ไปพิมพ์ให้
ยังไม่สนใจ แล้วถ้าพี่จะให้เพิ่มโปรโมชั่นนะพี่เพิ่มไง
นี่บอกพ่อคาราเมลคาเฟ่แล้วกด
แบบโปรโมชั่นมาม่าแบบควรจะมีอะไรมาใหม่บ้างอะไรเพิ่มไปบ้าง
แค่นี้อ่ะ ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มี
มัน อะไรก็ได้อะไม่ต้องสนใจโรงเรียน
อ๋อแล้วพี่มีความต้องการที่จะให้เพิ่มรสชาติใดบ้างเป็นรสชาติใหม่
แต่หน้าแล้วแบบ
ไม่หมดไปก่อน
รสชาติใหม่
ดูแค่ว่าบ้านนี้จะสร้างอะไร
แบบว่า ให้มันติดตลาดออกใหม่
ทำว่าโฮไหมล่ะ
ก็คือมีตาได้แค่นี้
เดี๋ยว
ครับพี่ฟ้า ครับครับขอบคุณมากครับพี่
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนครับ
อายุเท่าไหร่
23ครับ
ตอนนี้เรียนหรือ
เรียนอยู่ครับ
เรียนที่ไหนครับ
เนี่ยกรุงเทพครับ
โอเค จะถามเรื่องเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แบรนด์ที่คุณนึกถึงเนี่ยสำหรับบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยแบรนด์แรกคือแบรนด์อะไรครับ
ยำยำครับ
โอเคครับแล้วความหมายของชื่อแบรนด์ครับแบบพอพูดถึงยำยำมาเนี่ยคุณนึกถึงอะไรบ้างครับ
ความจัดจ้านในซองของ ตัวเขาเองอะครับ
ครับ แล้วสำหรับบรรจุภัณฑ์เนี่ยคุณมองว่าเป็นยังไงบ้างครับมีความแตกต่างบ้างไหมจากแบรนด์อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต่างครับเหมือนกันต้มยำกุ้งก็กุ้งเหมือนกันนะครับ
โอเคแล้วด้านรสชาติล่ะแตกต่างจากรสชาติอื่นไหม
ก็ ของยำยำคือถ้าเกิดเป็นของยี่ห้ออื่นนะครับถ้าเกิดใส่พวกเครื่องเพิ่มไปแล้วอะรสชาติของตัวบะหมี่อะจะจางลงไปเลยจะจืดไปเลยแต่ยำยำเนี่ยพอใส่กุ้งใส่หมูใส่ผักเพิ่มไปแล้วเนี่ยรสชาติยังเข้มข้นอยู่กว่ายี่ห้ออื่น
แล้วตัวเส้นล่ะแตกต่างจากแบรนด์อื่นไหม
เส้นยำยำ จะเหนียวกว่าถ้าเกิดใช้เวลาต้มเท่าๆกันนะครับตอนต้มเท่ากันของยำยำเนี่ยจะเหนียวกว่า
แล้วความถี่ในการบริโภคต่ออาทิตย์ล่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็ สองซองอะครับประมาณสองซอง
แล้วความถี่ในการซื้อล่ะ ได้ซื้อบ่อยไหม
ไม่ ไม่เคยซื้อครับ
แล้วรสที่ชอบล่ะ
ต้มยำกุ้งกับ ผัดขี้เมาแห้งครับ
แล้วรสที่ไม่ชอบล่ะ
ไม่มีครับกินได้หมด
โอเคแล้วด้านราคาล่ะครับคิดว่าแพงไปไหมหรือว่าถูกไปหรือว่ายังไง
ก็ถ้าเกิดยังไม่เกิน7 บาทผมก็ยังกินต่อครับ
โอเค แล้วปกติซื้อเนี่ยใครเป็นคนซื้อครับถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อเอง
คุณแม่ครับ
ปกติคุณแม่ซื้อที่ไหน
ก็ ส่วนใหญ่จะเป็น ตามโลตัสแมคโครพวกเนี้ยครับ
คือนี่คือไม่มีซื้อเองเลยใช่ไหม
มาครับของแม่
แล้วรู้จักโปรโมชั่นใดของยำยำบ้างหรือเปล่า
ก็ ที่เห็นมาก็เพิ่มปริมาณแต่ราคายังเท่าเดิมอะครับ
แล้วอยากให้มีโปรโมชั่นใดเพิ่มบ้างหรือเปล่า
ก็อย่างซื้อ30 ซองอะแพ็คใหญ่ก็น่าจะแถมบ้างอะไรเงี้ย เพราะปกติซื้อ30 ซองก็มีแค่รส
แล้วต้องการให้เพิ่มเติมรสชาติใดบ้างหรือเปล่าหรือว่าแบบกินได้หมดทุกยี่ห้อ
อยากเพิ่มมันก็เพิ่มมาครับผมกินได้หมดแล้วเพราะมันรสชาติมัน ไม่แย่จริงๆอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ พี่ครับจะขอสัมภาษณ์เรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ
อยากทราบว่าพี่ชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่ออุ้ยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
27 ปีค่ะ
ทำงานได้อาชีพอะไร
ค่ะรับราชการเป็นหลัก
ครับ อยากถามถึงว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์แรกที่พี่เคยกิน
มาม่า ค่ะ
แล้วพี่มีความรู้สึกยังไงต่อมาม่า
คือเป็นแบรนด์ที่รู้จักมานานแล้วก็รสชาติถูกปากก็สำหรับตัวเองด้วยอะค่ะ อืมค่ะ
แล้วด้านบรรจุภัณฑ์นะครับมาม่ามีความแตกต่างจากที่อื่นไหมครับ
บรรจุภัณฑ์ไม่ค่อยแตกต่างกันนะคะใช่
แล้วด้านตัวรสชาติล่ะ
รสชาติก็มีแตกต่างค่ะคือก็จะมียี่ห้ออื่นที่รสชาติอาจจะอร่อยกว่ามาม่านะบางรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เคยลองทานมาบ้างอย่างรสหมูสับอะไรก็จะไม่ค่อย ดีเท่าไร
แล้วด้านตัวเส้นนะครับว่ามันแตกต่างจากแบรนด์อื่นหรือเปล่า
แตกต่างค่ะแต่ละแบรนด์แตกต่างกันไปแต่ไม่ต่างกันมากใช่
แล้วความถี่ในการบริโภคแบบ ต่ออาทิตย์เนี่ยพี่ซื้อพี่กินแบบประมาณกี่ซองต่อทีนะ
อย่างน้อยก็ประมาณ2อะค่ะใช่
อืม ครับ
แต่หลังๆจะทานเป็นแบบคัปมากกว่า
แล้ว อ๋อครับ
ใช่
แล้วความถี่ในการซื้ออะครับ
ซื้อก็ซื้อทุกเดือนนะคะใช่ซื้อติดบ้านไว้เพราะว่าจะเป็นอะไรที่ซื้อง่ายแล้วก็เก็บไว้ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่เน่าไม่เสียอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับแล้วรสที่พี่ชอบอะครับ
เป็นต้มยำกุ้ง
แล้วรสที่พี่ไม่ชอบอะมีไหม
รสไม่ชอบไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะทานแต่อันนี้เป็นหลักใช่รสอื่นเคยทานแล้วไม่ชอบก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับแล้วด้านราคาพี่คิดว่ามันถูกเกินไปหรือแพงเกินไปไหม
ค่ะ ณสถานะณปัจจุบันเลยใช่ไหมคะของมาม่าใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืมกลางๆก็ไม่พอสมควรนะคะคือไม่แพงเกินไปค่ะ
โอเคครับแล้วปกติพี่ซื้อเนี่ยพี่ซื้อที่ไหน
เซเว่นค่ะ
ครับ แล้วพี่รู้จักด้านโปรโมชั่นของ มาม่าอะไรบ้าง
โปรโมชันเหรอคะ ไม่ทราบ
อืม
ไม่ทราบเลยจริงๆ
แล้วถ้าสมมติว่าทางมาม่าเขาเนี่ยจะจัดโปรโมชั่นพี่อยากให้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
โปรโมชันอะไร ก็น่าจะเป็นในเรื่องของราคาลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าใช่
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าพี่เป็นคนคิดรสชาติเนี่ย พี่อยากจะทำรสชาติใดเพิ่มขึ้นมา
รสชาติ นึกไม่ออกอะ
งั้นไม่เป็นไรครับ
เพราะว่ามันหลากหลายตอนนี้มันมีแบบว่าเยอะมากเลยทั้งน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างเงี้ยออกไปทางก๋วยเตี๋ยวก็มีอะไรอย่างเงี้ยบางยี่ห้อพี่ก็ไม่ทราบ
โอเค ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่
แต่ว่า
อายุ44 ปี
ทำงานอะไร
ก็ขายของจ้ะ
ขายของ ถ้ พูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ป้านึกถึงแบรนด์ไหน
ก็ที่ป้าชอบกินเนาะก็เป็นมาม่า
มาม่า
ใช่
แล้วมีภาพลักษณ์กับมาม่ายังไงบ้าง
มาม่าก็เพราะว่าติดตามมาแต่เด็กแล้วค่ะ
ตามมาแต่เด็ก แล้วป้าคิดว่าบรรจุภัณฑ์นะครับมีความโดดเด่นไหมมีความ
ก็ดูดีนะ ก็ดูดี
แล้วรสชาติที่ป้าชอบ
ชอบรสจืด
รสจืด
เออรสอะไรนะเรียกรสธรรมดา
อ๋อ
เออ
หมูสับ
เออใช่หมูสับหมูสับ
แล้วพวกระหว่างเส้นของมาม่ากับยี่ห้อมาม่ากับยี่ห้ออื่นมันมีความแตกต่างกันยังไง
ไปยกย้ายเลย
นะก็ มันก็คล้ายๆกันเนาะเออคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน แล้วความถี่ในการซื้อต่ออาทิตย์เนี่ยป้าซื้อเยอะไหม
ก็วันอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสี่ซองห้าซองประมาณนี้
แล้วความถี่นะ
กิน ส่วนใหญ่ก็จะกินมื้อเที่ยงเที่ยง
เที่ยงเที่ยง อาหารเร่งด่วน
ใช่ใช่
แล้วรสที่ชอบนี่กับไม่ชอบเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ก็คือที่ไม่ชอบรสต้มยำเพราะว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว ราคานี่ป้าคิดว่าราคาที่บริโภคถือว่าแพงไหม
ก็โอเคนะ
โอเคปกติ แล้วป้ารู้จักโปรโมชั่นของมาม่าไหมว่าโปรโมชั่นตอนนี้เป็นยังไง
อืม
แล้วถ้า ต้องการให้มาม่าทำรสชาติใหม่นะครับป้าจะต้องการอยากให้เป็นรสชาติอะไร
โอ้ยเอาอะไรดีเนาะ
แบบแล้วแต่สไตล์นะครับแบบว่าอยากจะเป็นยังไงกินอะไรมาใหม่
โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
ยังไม่ออก ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมมาสัมภาษณ์ในเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับชื่อเล่น
ชื่ออุ้มค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ31ปี
แล้วอาชีพอะไรครับ
ค่ะ เป็นผู้ช่วยเภสัชค่ะ
โอเค ในส่วนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบรนด์สินค้าที่ว่านึกถึงเป็นอันดับแรกนี่คืออะไรบ้างครับ
มาม่าไวๆ แล้วก็ยำยำ ก็คือจะมีสามตัวเนี้ยที่กินบ่อยๆค่ะ
เอาแล้วในรูปของบรรจุภัณฑ์นะครับ คิดว่ามีความแตกต่างกัน มากแค่ไหนครับ
บรรจุภัณฑ์เหรอ ก็คือแตกต่างกันที่ แพ็กเกจ บางทีคือมองไปก็คือสะดุดตา เหมือนว่าแพ็กเกจของกระป๋องนี้สะดุดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รสชาตินะครับที่ชอบรสชาติประมาณไหนครับ
อ๋อ เป็นแบบว่าเปรี้ยวๆพวกต้มยำค่ะ
แล้วก็ ความถี่ในการบริโภคนะครับต่อวันต่ออาทิตย์นะครับ
พี่จะสัปดาห์ละประมาณครั้งหรือสองครั้งประมาณนั้นใช่
อา แล้ว ถ้าเกิดเป็น1เดือนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมประมาณ6-7ครั้งประมาณนั้นอ่า
6 ครั้ง
ใช่
ที่มีรสที่ชอบไหมครับ
เป็น ต้มยำมันกุ้งค่ะ
อย่างมันกุ้งแล้วส่วนของรสที่ไม่ชอบเลย มีอะไรบ้าง
ไม่ชอบเลยเหรอเป็นรสที่แบบว่า ไม่แน่ใจว่าชื่อรสอะไรแต่มันใส่มะนาวแบบเปรี้ยวโดดๆจี๊ดๆไปเลยอย่างนั้นอ่ะ
แล้วสถานที่ซื้อมาม่าที่สะดวกที่สุด
เซเว่นหน้าบ้านค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของโปรโมชั่นครับพี่มีความคิดเห็นยังไงกับโปรโมชั่นของ
โปรโมชันก็โอเคนะอย่างเซเว่นบางทีเขามีอย่างเคยขายกระป๋อง13 บาทสองกระป๋อง20เราก็ลดได้6 บาทอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับนี่ก็สุดท้ายครับพี่คิดว่า พี่อยากเพิ่มรสชาติอะไรให้กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างครับ
รสชาติเหรอ พี่ก็ยังนึกไม่ออกแต่ก็คือก็ชอบรสชาติแบบต้มยำกุ้งเหนียวอะไรเงี้ยจ้ะ
สัมภาษณ์นะครับในเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ขอถามก่อนไม่ทราบว่าชื่อเล่นชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
32ค่ะ
แล้วมีอาชีพหลักอะไรบ้างครับ
อาชีพตอนนี้ก็คือเปิดร้านอาหาร
โอเคครับแล้วก็นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ในเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แบรนด์ของสินค้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ว่าพี่นึกขึ้นมาอันดับแรกก็มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีมาม่าไวไวควิก
มาม่าไวควิกนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของบรรจุภัณฑ์นะครับพี่คิดว่ามันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ
ของมาม่าควิกนะคะมีความโดดเด่นในเรื่องสีสันสวยงามค่ะ
โอเคครับ แล้วรสชาตินะครับรสชาติมาม่ามีรสชาติที่ชอบอะไรบ้างครับ
รสชาติที่ชอบก็คงจะเป็นต้มยำ
โอเคครับ แล้ว รูปแบบของเส้นมาม่าครับ
เส้นมาม่าของต้มยำมันจะมีเส้นเหนียวนุ่มอะค่ะ
แล้วความถี่ในการบริโภคต่อสัปดาห์หนึ่งที่บริโภคเท่าไหร่ครับ
ก็สัปดาห์หนึ่งสองซอง
แล้วถ้าเป็นหนึ่งเดือนอะประมาณ
หนึ่งเดือนก็โดยประมาณ10 ซองได้
ซองนะครับ แล้วรสชาติที่ชอบอะครับของมาม่ามีรสชาติอะไรบ้าง
ก็ที่ทานกันประจำก็เป็นต้มยำ
ต้มยำแล้วรสชาติที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะครับมี
อืมไม่มีค่ะไม่ได้ลองอย่างอื่นเลย
ไม่มี แล้วคิดว่าราคามาม่า6 บาทนี้ พอใจหรือเปล่าครับ
ก็โอเคค่ะ
แล้วสถานที่ซื้อมาม่าที่พี่คิดว่าสะดวกที่สุดในการซื้อที่ไหนบ้างครับ
ก็เป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น
โอเคครับ แล้วโปรโมชั่นของมาม่าที่พี่รู้จักครับอยากให้เพิ่มเติม มีไหมครับ
อืมไม่มี
โอเคครับแล้วก็นี่สุดท้ายครับคือพี่อยากให้มาม่าหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีรสชาติอะไรที่แปลกใหม่บ้างครับ
อืมตรงนี้ไม่มี
โอเคครับขอบคุณมากครับ
จะมาสัมภาษณ์เรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ พี่ชื่ออะไร
ฝน
อายุเท่าไหร่ครับ
42
สถานที่อาชีพอะครับ
เปิดร้านกาแฟ
แบรนด์ที่พี่นึกถึงเป็นแบรนด์แรกครับสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับ
ที่จะทานไวๆมาตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แบรนด์ที่สองก็มาม่า
แล้วถ้าพี่พูดถึงไวๆเนี่ยพี่จะนึกถึงอะไรอะ
เอาพูดถึงบะหมี่
ใช่ครับพูดถึงว่าแบรนด์ที่พี่กินนะครับอย่างเช่นพี่กินไวๆเนี่ยพี่นึกถึงอะไรถ้าเกิดว่ามีคนพูดขึ้นมาว่าเออไวๆ พี่นึกถึงอะไร
คนก็ต้อง ค่ะ ยังไงอ่ะไม่เข้าใจคำถาม
อย่างเช่นว่า ตัวภาพลักษณ์ของแบรนด์
อ๋อ ก็นึกถึงห่อมันเลยอ่ะสีมันเดิมๆคือเราจำได้
ครับ
พอเราอยากกินเราก็นึกถึงห่อสีแดงใช่ไหม
อืมครับ
ที่มีเด็กข้างหลังประมาณอย่างนี้
แล้วตัวบรรจุภัณฑ์นะครับพี่คิดว่ามันแตกต่างจากแบรนด์อื่นอะไรอย่างงี้ไหม
มันไม่ทันสมัยหรอกแต่มันก็พี่ว่าตัวข้างในมันมากกว่า
อืม
ไอตัว ไอ
ตัวเส้นอะไรนะ
มันแพ็กเกจมันไม่เท่าไหร่หรอกถ้าข้างในมันโอเคมันก็เนาะ
โอเคครับ แล้วด้านรสชาติรสที่พี่ชอบอะไร
พี่ชอบรสดั้งเดิมมากกว่า
ครับแล้วพี่คิดว่าตัวเส้นของมันนะครับมีความแตกต่างจาก
แตกต่าง
ยี่ห้ออื่นไหม แตกต่าง
มันเหนียวนุ่มกว่า
โอเคครับ แล้วต่ออาทิตย์เนี่ยครับพี่กินประมาณกี่ซองครับ
ซองเดียวซองสองซองเต็มที่
โอเค
บางทีก็ไม่ค่อยได้ทานเพราะว่าบางทีมันอยากทานก็ทานมันทานแล้วมันเบื่อง่ายไง
แล้ว อ๋อ
ต้องนานๆทาน
ครับแล้วความถี่ในการซื้ออะครับต่อเดือนพี่ซื้อกี่ซอง
พี่จะซื้อเป็นแพ็คเลยอะ12แล้วก็ค่อยๆทานไปบางทีก็เอามายำอะไรเงี้ย
ครับ แล้วด้านราคาเนี่ยพี่คิดว่าแบบต่อซองเนี่ยมันแพงเกินไป
โอเคแล้ว มันอัพขึ้นมานิดหน่อยมันก็ยังโอเค
ครับ ปกติพี่ซื้อนี่พี่ซื้อที่ไหน
ส่วนมากจะเป็นโลตัส โลตัสซะส่วนใหญ่
แล้วพี่รู้จักพวกโปรโมชันของไวๆที่พี่กินหรือเปล่า
อืมไม่
แล้วถ้าอย่างนั้นพี่อยากให้มันมีโปรโมชันอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า
ถ้าเรากินเยอะๆเราก็อยากสะสมมาแล้วคล้ายๆพวกฟาร์มเฮาส์พวกอะไรเงี้ย
เอาซองไปแลก
อ่าตัดแล้วก็เก็บสะสมไว้10อันแรกได้หนึ่งแถวอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยมีแล้ว
อ๋อ ครับ แล้วถ้าสมมติว่าพี่เป็นผู้ผลิตเนี่ยพี่อยากได้รสชาติอะไรเพิ่มขึ้นมา พี่จะคิดรสชาติอะไรออกมาขายตามตลาด
ที่ไม่เหมือนในนี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็ทำยากมันก็มีหมดแล้วอะ ของคนอื่นก็มีหมดแล้วตอนนี้ไวๆเขาก็ทำหลาย หลายรสชาติ
ครับ
รสชาติแรกที่พี่ชอบก็คือต้มยำไงต้มยำมันก็มีเยอะอะเนาะ ถ้าให้พี่คิดพี่ก็ ไม่รู้อะน่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ อาหารเหนือที่มันเป็น ข้าวซอยอะ
ครับผม
อาจจะใช้เส้นมาม่าไอ้ไวๆทำแล้วก็ทำน้ำ ทำเป็นผงแล้วก็ละลาย
โอเคครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับวันนี้กลุ่มที่18ของเรานะครับ ก็จะมาสรุปนะครับเกี่ยวกับข้อมูลผู้บริโภคนะครับ ว่าผู้บริโภคมี การซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ แบรนด์อะไรบ้างยี่ห้ออะไรบ้างนะครับ ก็ มาถึงเรื่องแบรนด์นะครับ ที่ผู้บริโภคซื้อมากนะครับ เราเฉลี่ยกันแล้วจะเป็นมาม่านะครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ทำให้แต่ละคนผู้บริโภคแต่ละคนนะครับ ซื้อมาม่านะครับก็จะเป็นเพราะว่ารู้จักแบรนด์นี้มานานนะครับ แบรนด์นี้คือเกิดขึ้นมานานแล้วครับ ก็ ทางด้านบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนทางด้านรสชาติและเส้นนะครับ ก็จะมีความเหนียวนุ่มที่แตกต่างกันไป แล้วก็รสชาติต่างๆกันไปนะครับ คือความถี่ต่ออาทิตย์นะครับ ที่ต่อผู้บริโภคที่ซื้อต่อคนนะครับก็จะเป็นประมาณ 3 ซองนะครับ ต่ออาทิตย์ แล้วก็การซื้อต่อเดือนนะครับ ก็จะเฉลี่ยแล้วเท่ากับ 13 ซองนะครับ ต่อเดือน ทางด้านรสชาติที่ผู้คนชื่นชอบกันมากที่สุดก็จะเป็นด้านต้มยำนะครับ ส่วนมาทางด้านในราคานะครับเขาบอกว่า ราคายังโอเคครับ ยังสู้ไหว ยังไม่มากกว่านี้ก็โอเคครับ ทางด้านสถานที่ที่ซื้อบ่อยสุดก็จะเป็นด้านเซเว่นนะครับ ทางด้านโปรโมชั่นการเพิ่มโปรโมชั่นเอง หรือด้านรสชาติใหม่ๆนะครับ ผู้บริโภคก็จะไม่สนใจสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางคลิปเรานี้ที่เอาลงใส่ไปครับ ก็จะไม่ถึง 10 คนนะครับสำหรับผู้บริโภค เพราะเวลาที่ใช้มันจะเกิน 20 นาทีนะครับขอบคุณครับ